จะให้ลูกกินนมแม่แบบไหน จึงจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากนมแม่ที่เต็มเปี่ยมระหว่างให้ลูกดูดเต้านมแม่ปั๊มสดใหม่นมแม่ปั๊มแช่เย็นไว้ในช่องเก็บน้ำเย็นและนมแม่แช่ช่องฟรีซหรือนมสต๊อก หากจะให้เรียงลำดับประโยชน์ของนมแม่จากสูงสุดสารอาหารครบภูมิคุ้มกันเต็มเปี่ยมสามารถเรียงได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลูกดูดนมจากเต้าดีสุดสบายสุด ไม่ต้องกังวลล้างนึ่งอุปกรณ์ปั๊มนมขวดนมอะไรใดๆ สอง นมแม่ปั๊มสดใหม่ คุณแม่คนไหนนะคะ ที่ปริมาณน้ำนมเยอะมากแล้วปั๊มนมต่อวันได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ออนซ์ คุณแม่นะคะ สามารถแบ่งนมปั๊มสดใหม่ให้ลูกกิน ยกตัวอย่างเช่นลูกกินนมวันละ สามสิบ ออนซ์ ก็ปั๊มนมนะคะ สามสิบ ออนซ์ให้ลูกกิน แล้วที่เหลืออีก สิบ ออนซ์นะคะ ก็เก็บแช่เป็นนมสต๊อกนั่นเองค่ะ สาม นมแม่แช่เย็น หมายถึงว่านมแม่ที่ปั๊มแล้วนะคะ เก็บแช่ไว้ในตู้เย็นช่องเก็บน้ำเย็นที่จะสามารถเก็บนมนี้ได้นานประมาณ สาม วันนะคะ ในกรณีคุณแม่ที่ปริมาณน้ำนมไม่ได้เยอะมาก มีปริมาณน้ำนมที่ปั๊มให้ลูกกินเป็นวันต่อวันนะคะ คุณแม่สามารถที่จะเก็บนมแม่ในลักษณะแบบนี้ได้ และ สี่ นมแม่แช่แข็ง นมแม่แช่ฟรีซ หรือที่คุณแม่เรียกว่านมสต๊อก ด้วยนมสต๊อกนี้นะคะ อาจจะมีกลิ่นที่เหม็นหืนนะ แล้วก็รสชาติอาจไม่ได้อร่อยนะคะ เทียบเท่ากับนมแม่ที่ปั๊มสดใหม่ คุณแม่เองจะต้องมีการฝึกให้ลูกค่ะได้กินนมสต๊อกนะคะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ลูกค่ะได้เรียนรู้ว่าเนี่ยมันมีนมแม่นะคะ ที่มีกลิ่นแล้วก็รสชาติแบบนี้เพื่อให้ลูกนะคะ ยอมรับแล้วก็ยอมที่จะกินนมสต๊อกเป็นนมแม่รูปแบบไหนก็ตามนะคะ ก็ยังมีคุณค่าและสารอาหารมากกว่านมผงแน่นอนค่ะ นมแม่มีประโยชน์ทุกหยดนะคะ